ตอนนี้คือมอไซค์เห็นโทรศัพท์แล้วครับ
อยู่กับ
ก็กำลังเห็นโทรศัพท์แล้วก็ยูเทิร์นกลับ เห็นแล้วครับ ชัดเจนว่าเป็นโทรศัพท์จริงๆ ก็ทำทีเป็นจอดรถ
ร้านค้า
ร้านค้า แล้วให้ผู้หญิงลงมา ผู้หญิงก็ ทำเป็นซื้อของ นะครับ แล้วก็ผู้ชายคนแรกเนี่ย คนขับเดี๋ยวก็มองโทรศัพท์ไว้
มอง
คือเป้าหมายไว้ว่ามันยังอยู่ มองซ้ายมองขวาว่า จะมีใครมาเอาโทรศัพท์ไหม นะครับ ผู้หญิงก็เข้าไปซื้อของในบ้าน
ก็เห็นคักปานนั้นตัวเนาะ
เห็น
แล้วผู้หญิงก็
ออกมาแล้ว
เดินออกมา
วิ่ง วิ่งไปดู
ออกมารีบ
วิ่งไปดู
แล้วทำทีเหมือนว่าตัวเองโทรศัพท์ตัวเองหล่น แล้ววิ่งไปดูนะครับ ตรงนั้น
ตีนเขียว
ก็ตีนเขี่ยไว้นะครับ เพื่อไม่ให้รถเหยียบ แล้วก็วิ่งกลับมาอีกรอบหนึ่ง แน่ใจว่าเป็นโทรศัพท์จริงๆ
บอกมาถามแฟน
ก็ประมาณปรึกษากับแฟนว่าจะเอาไหม แฟนบอกให้เอา
เอา กลับไปเอา
ตัดสินใจเอาก็เลยกลับไปที่ตรงนั้น แล้วก็เก็บมา
เข้ารับ
แล้วก็เข้าไปที่ร้าน นะครับ เพื่อไม่ให้เกิดสงสัย ก็ทำทีเป็นซื้อของอีกรอบหนึ่ง ซื้อของครั้งแรกน่าจะ ทำทีว่าโทรศัพท์หล่น เลยรีบวิ่งออกไปดู แต่ครั้งที่สองนี้น่าจะเป็นซื้อจริง ซื้อจริงหรือโทรเติมเงินโทรศัพท์ อะไรสักอย่าง แล้วทีนี้ก็จะมีคนหนึ่งมาเนี่ย ไม่แน่ใจว่าเป็นพวกเดียวกันหรือเปล่า
ไม่ลูกน้ำคอม
ลูกมาของ
อ๋อ โอเคไม่ใช่
โอ้
ไม่ใช่
โอ้
โอ้ นานเหมือนกัน 2 นาทีกว่าละ
นาทีกว่า แล้วก็ออกมาขี่รถ ซื้อของซื้ออะไรไม่รู้หรือเติมโทรศัพท์
เติมเติม
อันนี้ก็กำลังจะออกมากัน
ครับ
คนขับออกมาก่อนเลย จริงๆซื้อของน่าจะซื้อแค่คนเดียว แต่เพื่อให้เกิดความ
เนียน
เนียน ก็ลงมากันหมดทุกคนเลย แล้วก็คนที่สองขึ้น ก็เหมือนจะ ดูอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ตอนนี้ ไม่แน่ใจว่าดูมือถืออยู่หรือเปล่าเพราะมือซ้ายของคนขับ จับอะไรสักอย่างหนึ่งขึ้นมาดู แล้วก็ขับออกไป
ออกรถ
เข้าไปในซอย เหมือนจะมีคนเดินไปอีก ใครเอ่ย